ถ้าผมจะถามท่านผู้ชมนะ ประเทศไหนในอาเซียนใช้ โมบายแบงก์กิ้งมากที่สุด ท่านผู้ชมตอบว่าประเทศไหนนะครับ มาดูกันนะครับ น่าทึ่งยืนหนึ่งและไม่เป็นสองรองใครมานานมากสำหรับเทคโนโลยีที่คนไทยชอบเรียนรู้และชอบใช้ก่อนคนอื่นเลยทำให้ทุกวันนี้ไทยใช้โมบายแบงก์กิ้งมากที่สุดในอาเซียนนะฮะและใช้แอปธนาคารอย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งและรู้ไหมครับทุกวันนี้เกือบครึ่งนะคนไทยพกเงินสดน้อยลงไปเรื่อยๆครับนะ เรื่องนี้นะครับมีการเปิดเผยจากผู้ให้บริการการชำระเงินชื่อดัง Visa Consumer Payment Attitude Study นะครับซึ่งเป็นผลการศึกษาเกี่ยวกับทัศนคติในการชำระเงินของผู้บริโภคที่ถือบัตร Visa ซึ่ง Visa ก็เป็นเจ้าของรายงานชิ้นนี้นะครับเขาก็ไปสำรวจเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แหละนะครับในช่วงของตุลาถึงพฤศจิกายนในปีที่แล้วทั้งหมด 7 ประเทศในอาเซียนนะฮะไปสำรวจในกัมพูชาอินโดมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยแล้วก็เวียดนามโอ้ถามเยอะนะฮะ 6,500 กว่าคนนะครับสำหรับประเทศไทยถามกี่คน 1,050 คนในช่วงตรงไหน 18 ถึง 65 ปีนะครับและครอบคลุมทุกระดับการศึกษาคือที่ถามเรื่องตรงนี้หมายความว่าไงทราบไหมฮะเขาพบว่าอย่างนี้ครับ ประเทศไทยในบรรดา 7 ประเทศของอาเซียนเนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ย ขึ้นแท่น เป็นผู้นำในเรื่องของการใช้แอปพลิเคชัน Mobile Banking มากที่สุดในอาเซียน นี่คือ 6 ประเทศนี้ก็ระดับชั้นนำของอาเซียน7ประเทศนี้ก็ระดับชั้นนำในอาเซียนที่ทำผลสำรวจแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมจะครบนับทั้งหมด 11 ประเทศในอาเซียนยังไงไทยก็มาเบอร์หนึ่งนะครับผลสำรวจบอกเลยครับว่าไทยเนี่ย ความถี่ในการใช้แอปพลิเคชัน Mobile Banking มากที่สุดในอาเซียนนะฮะ ดูจากตรงไหน 97% ของคนไทยบอกว่าใช้แอป Mobile Banking อย่างน้อย 1 ครั้งต่อสัปดาห์ไม่รู้จริงไม่จริงนะฮะท่านผู้ชมลองดูนะฮะ หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับต่อมาฮะเวียดนามนี่ใช้เท่าไหร่มาอันดับ2ฮะมีแค่ 95% หย่อนจากไทยไป 2% อันดับ3คือประเทศอินโดนีเซียฮะใช้ 90% นะนั้นดูไหมฮะ ถ้าดูแค่ตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ๆธุรกรรมเยอะๆการลงทุนจากต่างชาติมากๆเนี่ยไอ้ความ จำเป็นตลอดจน สิ่งจำเป็นในการใช้ระบบการเงินชำระผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันจะสูงเป็นเงาตามตัวเนื่องจากว่าโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลและระบบการชำระเงินในประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่อย่างนี้นะครับถูกวางเอาไว้เพื่อรองรับเกี่ยวกับเรื่องของการอำนวยความสะดวก การลดขั้นตอนนะฮะประสิทธิภาพประสิทธิผลในการชำระเงินและธุรกรรมที่เกิดขึ้นให้กับทั้งคนหรือแม้แต่องค์กรของธุรกิจเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงได้เห็นได้ชัดเลยนะฮะว่าไทยนะเวียดนามและอินโดนีเซียเนี่ยมีอัตราของการใช้ความถี่แอปพลิเคชัน อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งขึ้นไปเนี่ยนี่คือ3 top แรกใน 7 ประเทศของอาเซียนนะครับทีนี้ปรากฏว่าเฉลี่ยเกือบ 90% นะคือประมาณ 89% ของผู้บริโภคในอาเซียนเนี่ยนะครับ มันมีความน่าสนใจตรงนี้เขาบอกว่าแอปพลิเคชัน Mobile Banking เนี่ยนะครับยังเป็นการทำธุรกรรมออนไลน์ที่คนเลือกใช้มากที่สุดในทุกประเทศที่ทำการสำรวจนะครับประเทศไทยเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 96% ใช้แอปพลิเคชันธนาคารบนมือถือมากกว่าบนเว็บไซต์ นะฮะต่อมาฮะตามด้วยอินโดนีเซีย 95% เวียดนามก็ 92% อันนี้หมายถึงเรียกว่าช่องทางบนแอปพลิเคชันที่คุณใช้เกี่ยวกับ Mobile Banking นะก็ใช้บนมือถือมากกว่าเว็บไซต์เรื่องนี้ตอบโจทย์เลยครับเพราะอะไรทราบฮะเพราะทุกวันนี้มือถือประเทศไทยเนี่ยก็มากกว่าจำนวนหรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ประเทศไทยก็มากกว่าจำนวนประเทศทั้งจำนวนประชากรทั้งประเทศไปแล้วนะครับทีนี้ต่อมาครับ เวลาใช้ถี่ใช้บ่อยเนี่ยนะฮะและใช้บนมือถือมากกว่าเว็บไซต์เนี่ยนะครับถามว่าแล้วเขาพกเงินสดไหม ปรากฏว่าการพกเงินสดก็ลดน้อยถอยลงไปด้วยนะครับวีซ่าบอกว่า 46% ของผู้บริโภคในอาเซียนเนี่ยพกเงินสดลดน้อยลงไปเรื่อยๆเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านี้นะครับเวียดนามเนี่ยมาอันดับหนึ่งเลยฮะมีถึง 56% ที่แบบว่าไม่พกเงินสดละมาเลเซียมาอันดับ2ฮะ 49% ไม่พกเงินสดไทยมาอันดับ3 47% ไม่พกเงินสดนะฮะ มันก็มีเหตุผลว่าทำไมไม่พกเงินสดถูกไหมครับก็คือว่ามันชำระในระบบของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสะดวกสบายกว่าเยอะนะครับ2ช่องทางสถานที่ในการรับชำระระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นมีมากกว่า เงินสดนะครับและต่อไปก็คือว่าถ้าพกเงินสดกลัวหาย ผมเคยถามท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ถูกไหมครับว่าระหว่างเงินสดกับเงินในบัญชี กลัวอะไรมากกว่ากันว่ามันจะหายนะครับเอาลองกลับไปตอบดูนี้ก็ได้นะครับสวัสดีครับคุณบัญชาครับจากคุณชิงนะฮะ นอกจากนี้แล้วนี่นะครับเรื่องของการชำระเงินสดแล้วเรามีความเสี่ยงในต้นๆเนี่ยนะครับก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจว่าเราน่าจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการใช้งานด้วยเรื่องของระบบอิเล็กทรอนิกส์ผ่านโมบายแบงกิ้งให้มากที่สุดนะครับผลสำรวจตรงนี้ดูในฝั่งแค่เฉพาะของผู้บริโภคที่ใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการชำระเงินนะครับแต่ถ้าเราดูตรงนี้เราก็จะพบว่าเราต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของ ภัยจากมิจฉาชีพในโลกของไซเบอร์ซึ่งมีความเชี่ยวชาญมีความล้ำหน้าในเรื่องการเรียนรู้และประสบการณ์กับเทคโนโลยีใหม่ๆเช่นเดียวกันในการที่ก็จะคิดค้นวิธีการเจาะเข้าถึงนะครับแล้วก็ขโมยข้อมูลส่วนตัวส่วนบุคคลตลอดจนรหัสสำคัญต่างๆซึ่งทำให้เงินเรานั้นหายได้นะครับแม้ว่าจะอยู่ในบัญชีแม้ว่าท่านจะไม่พกเงินสดก็ตามนะครับท่านผู้ชมครับ